วันนี้เราจะมาอัดโนบิตะบ่โอ้ อ่าเตรียมตัวเตรียมตัว เอาดีนะเอาดี เอาเริ่มเลย โอ้ย นี่นะมาเจอโนบิตะนะครับโนบิตะก็อาวุธด้วยนะครับโนบิตะ เฮ้ยโอ้ย ตัวสปีดอะไรแสสปีดอ วัดฉลองวัดฉลองไหนโอ้ยเร็วเร็วเร็วอย่าคิดมากอย่าคิดมากออกอาวุธไปเลยอย่าคิดมากโอ้โหไม่โดนโอ้ย โนบิตะรู้ทันนะครับโนบิตะรู้ทัน โอ้ยดีนะว่าไงดีนะว่าไงโอ้ยโดนไป โอ้โหโยกไปโอ้ยโดนหมัดแล้ว โมโตดาแซโมโตดาแซ โอ้โห สายตาดีมากครับโนบิตะโอ้ยโอ้ยต่อยไม่โดนกูผลักเอา เฮ้ยเอาดีเอาดี เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  ไปเร็วดิ เอาไว้ดีเอาไว้ดี เร็ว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  โอ้ยดังไหมดังสนั่นฟันฟันเลยเหรอ ปั๊บโอ้ยไม่โดน โอ้ย เร็วอาวุธอาวุธไปชุดออกมาชุดออกมาชุดออกมาชุดเลยออกตีดิสร้างตามไปตีนี่ โอ้ย โอ้ยโดนอย่างวะ เออ เร็ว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 ไปยังแล้วไปยังแล้วโอ้ยโอ้ยเร็วเร็วเร็วไปยังแล้วโอ้ยทอมทอมทอมโอ้ยโอ้ยออกมาออกมาก็ตีเป้าอย่างนี้ออกมาแรงไอ้ดิ ออกตีเป้าไงเอา เอา ออกไปเร็ว โอ้ยโอ้ยเบิ้ลโอ้ยโนบิตะกูได้กูหน่อย เอาเอา เอาโอ้ยเร็ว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 โอ้ย เร็วปั๊บตีไปปั๊บโอ้ย เร็วเร็วออกเร็วดิ เร็วออกดิ เร็ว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 โอ้โหเดี๋ยวเราประคัดไปครับโอ้ย โอ้ยโอ้ย ฮิชิฮิชิฮิชิ ไปเลยโอ้ยไปใกล้เลยต่อยเลยเอาไงโอ้ยไม่โดนโอ้โห เร็ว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 ครับโอ้ยโอ้ยเข้าไปขอแทงเขามาได้ไหมเร็วเร็วเร็ว ให้คือแซ่ให้คือแซ่ เร็วเร็วยกเข้าไปยกไปบุกเลยบุกเลย สวมวิญญาณรถถังเข้าไปเลยโอ้โห พี่ฮิเชีย โอ้ยคิดคือเก๊กคือ บินแล้วบินแล้วโอ้ยเจอเข้าไปโอ้ยเจอมันฉลองเข้าไปบินแล้วโอ้ยไม่ไม่มีกรรมการนะไม่มีกรรมการโอ้ยไม่สนใจครับไม่มีกรรมการแล้วโอ้ยโอ้ยไม่โดน โอ้ยโอ้ยครับโอ้ยออกมือแล้วออกมือแล้วหลายๆอย่างเลยโอ้ยไปยกแล้วไปยกแล้วโอ้ยไปยกแล้วแล้วแล้วโอ้ยไปยกแล้วการคอเลยโอ้ตายตาย โอ้ยไม่ตายแล้วเราไม่ทันแล้วครับโอ้ยแล้ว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 ไปเลย โอ้ย โอ้ย บอโอ้ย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 หนาหลังแล้วเราแล้ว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 หนาแล้วหลังเลยเขาหน้าเขาหลังเลยเตะเร็วเร็วดิโอ้ย เร็ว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  โอ้ยเร็วเร็วเร็ว โอ้ยไปเร็วต่อยเลยต่อยเลยเร็วเร็วดิ น่าเห็นแล้วเร็ว โอ้ยมันร้องอ่ะบ่อยมันร้องอ่ะ โอ้โหแสนชัยเอาก้านคอเลยครับโอ้โห ตรงนี้ครับบินแล้วบินแล้วเร็วเร็วบินแล้วบินแล้วโอ้โหแค่ปาหางโอ้ย โอ้โหหลังไปโอ้ยโอ้แล้วแล้วบินแล้ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห ชุดใหญ่ปลายยกสองนะครับโอ้โห เมื่อกี้นี้ต่อยกันสามยกนะครับเมื่อกี้ต่อยกันสามยกโอ้โห กินน้ำครับกินน้ำเนี่ยเลยวะ โอ้โหเหนื่อยมากครับอีเหียนครับ โอ้โห เออเตรียมตัวครับเตรียมตัวครับเตรียมตัวครับโอ้โหพี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงเรียบร้อยนะครับพี่เลี้ยง
ยกหนึ่ง
ยกสุดท้ายหุ่นหุ่นเลยหุ่นเดี๋ยว โยกเขาโยกเขาโยกไปสลับขาหลอกสลับขาหลอกสีเสียนใช่ไปเลยตัวใช่ไหม อืมโอเค โอ้ยออกไปออกเป็นเป็นชุดเป็นชุดดิ โอ้ย ออกเป็นชุดเลยเร็วๆ โอ้ยโอ้โหเข่ายาวโอ้ยอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วสอกไปสอกไปฮิชิฮิชิฮิชิ โอ้ยสอกกันเข้าไปครับโอ้โหลูกเดียวไปโอ้ยรถสอกกันเข้าไปครับโอ้ยโอ้ยไม่มีปลาดีครับลูกดีโอ้ย โอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้วแล้วโอ้ยบินแล้วบินแล้วแล้วน้ำขายเลยโอ้ยแล้วแล้วโอ้ยโอ้ยเข้าไป ขวางเลยขวางเลยเข้าไปไหลแขนเลยไหลแขนฟันอย่างเดียวเลยไหลแขนฟันอย่างเดียวเลยโอ้ยโอ้ยดอกนี้โอเคครับโอ้ย ไหลแขนแล้วโอ้ยโอ้ยนะครับอันนี้นะครับไอ้ ไอ้ผีดิบนะครับไอ้ผีดิบโอ้ย เออสวมวิญญาณไอ้ผีดิบครับซอครับปอบผีสิงนะครับโอ้ย เมืองไทยครับเมืองไทยโอ้ยโอ้ยตอนนี้มัดต้องรถถังมัดต้องรถถัง เออเลิกเข้าไปเข้าไปออกวุธอะไรออกวุธน้ำไปนี่เลยดิจะมือดิปั๊บปั๊บออกไป โอ้ยใกล้ๆฮิชิฮิชิ ออกโอ้ยสองงัดนะครับระวังรถแตกแล้วดูดิโอ้ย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  โอ้ยเร็วเร็วเร็วเอาเป่าหุ้มตรงเอาเป่าหุ้มตรง เอาเป่าหุ้มปันเฉยเป่าหุ้มปันเฉยโอ้เอาเป่าหุ้มปันเฉยมาเร็วเร็วตีเดียวโอ้ยเร็วใกล้ๆเร็วเร็วไปแล้วดิ โอ้ยโนบิตะเรียกคะแนนขึ้นมาแล้วฮิชิฮิชิฮิชิเอางัดแต่งัดแต่โอ้ยฝั่งโอ้สองงัดครับสองงัดโอ้ยฮิชิฮิชิเอาเร็วออกไปแล้วฮิชิโอ้โอ้โอ้สองงัดไปโอ้ยโอ้ย เร็ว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 หมุนออกไปหมุนไปหมุนไปแล้วแต่เลย โอ้ยเหียนปะเนี่ยครับเดี๋ยวดิ โอ้ยไปแล้วแล้วโอ้ยเร็ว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  เร็วดิโอ้ยอยู่เลย โอ้ย โอ้ยเร็ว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 โอ้ตายแล้วตายแล้ว เร็วเข้าไปดิไปยังเหรอโอ้ย โอ้ยมวยกูนี่ว่าไงเร็วเร็วเร็ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยว่าไงว่าไง โอ้ย โอ้โห เราแกหมดยกที่สามไปครับโอ้โห น้องมีตาโอ้โหโดนศอกเข้าไปครับโอ้โห ตาปือครับโอ้โห เป็นไงดีนะมันเจ็บป่ะนี่ โอ้มันเจ็บยังเตะไปถึงเตีย โอ้อ่อนเอียเดียว กินน้ำ โอ้โหจิบศอกเลยบ่ เดี๋ยวมันฟันศอกหลายเก็บไง โอ้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมครับ
最後まで見てくれてありがとう。チャンネル登録してね。バイバイ。
บายบาย。